อะไรอ๋อฮะอ๋อฮะ เออ นี่เดี๋ยวเราขึ้น อะไรเนี่ย เฮ้ย
อะไรนะบัวอะไรนะทุ่งบัวอะไรนะ
อันนี้ my parents เอ๊ะในภาษาอังกฤษญาติทางพ่อเขาเรียกอะไรวะ
ก็เรียก relative แหละ เขาเรียกรวมกันเลย
relative ไม่รู้ parents เอ้ยมาเที่ยว เอ้ยพี่ชาย คนนี้พี่ชายหล่อมาก ชื่อพี่แบงค์ โอเค
คนนี้
คนนี้พี่ชายตัวจริง
เอาอย่าหันหน้าหนีสิ
อันนี้ไม่ต้อง
อะไรวะไปผมยาว
<laughs> อันนี้พี่ชายในท้องแม่ เออ สายเลือด ภาษาอังกฤษเขาแยกยังไงวะเนาะ parents นะมั้งถ้าเป็นคนแบบญาติ
ต้องมันรวมกันนะมันเรียกรวมกัน
อันนี้กูเองเซลฟี่ตัวเอง คือแสง เรามาทุ่งบัวตองกันครับ ตอนนี้ไม่มีบัวตองสักดอก มีแต่บัวตองเก๊ตรงนู้นเห็นไหม หมุนๆอยู่นู่น โอ้ย
ไม่ใช่
เล่นจีกันเอ้ย
ไม่ใช่ว่าตกลงไปโน่นอีก
เออ
ใช่ไหมครับ โยนเก๊กหน่อย
นี่ นี่มาเที่ยว
เก๊กให้กล้องเขาหน่อย
ทุ่งบัวตองกันนะครับ นี่เราอยู่บนความสูง แบบเป็น กี่กิโลเนี่ยนับจากตรงนี้
เซ็กซี่ไหมทำท่าเซ็กซี่ไหม
โอ้ยโอ้ยเซ็กซี่ โอ้ยโอ้ยลายแบบกางเกงใน เดี๋ยวจะสอน เดี๋ยวจะสอนนี่ผ่านงานมาแล้ว เป็น
เอ๊ะเต้นโชว์ดีกว่าไหม
ไป casting
เต้นโชว์ดีกว่าไหม
<laughs> เดี๋ยวนะถ่ายอย่างอื่นบ้าง อันนี้คือเขื่อนแม่เมาะครับ เราอยู่ที่อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปางตอนนี้ ทุ่งบัวตอง
อย่างนี้ตกนี้เลย
นี่คือศาลา โอเค มีลมเย็นๆ ตอนนี้เวลาประมาณ6 โมง โอเค พอแล้วครับ ดวงอาทิตย์ตกครับ สวยมาก
แสงมันเป็นอย่างเงี้ย
มันถ้าเปิดจอใหญ่เดี๋ยวมันก็สวยเองแหละ นี่มาเที่ยวทุ่งบัวตองกัน ข้างหลังก็เป็นภูเขาหินปูนนะครับ โอ้
ดีด้วย
ลมดี
โอ้แม่มันนี้
โรคกลัวความสูงอะไรนะ
ของแบบนี้นะ
อะไร phobia phobia ของเกมโรคกลัวแมงมุมอะ arachnophobia
ดื้อ
ลองนอนไหม เอออย่าถ่ายอย่าถ่าย
ท่ามกลางความมืดมิดครับ วันเวลาวันนี้วันที่24วันพฤหัส
โอ้
เวลา 1 ทุ่มเป๊ะเลยนี่
นี่ครับ พี่ก๊อฟครับ แกชอบเสียว
อย่า อะไร
แกชอบเสียว
จีเล่นจีกันหน่อย
มีเกมครับน้อง
เออ เล่นวิดีโอกล้องหน้าได้ ถ่ายวิดีโอได้ เพิ่งรู้นะเนี่ย เพิ่งรู้เนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย มืด พี่ก๊อฟเห็นหน้า มืดกันหมดอ่ะ
เออ เฮ้ย แต่ว่ามันเห็นหมดเลยนะ
กล้องหน้า เพิ่งรู้นะเนี่ย เพิ่งรู้เนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย มืด พี่ก๊อฟเห็นหน้า มืดกันหมดอ่ะ
เออ เฮ้ย แต่ว่ามันเห็นหมดเลยนะ
ใช่ มันเห็นหมดเลย
มีเซ็นเซอร์ใช่ไหม
เออ แค่ไม่มีอะไร แต่มันปรับให้เอง
มีเพลงฟังด้วย
เออ นี่นี่กล้อง โอ้ จีกัน คือแบบ นี่ครับ นี่คือสปอตไลท์ แล้วก็อยู่ท่ามกลางอ่ะ บรรยากาศความมืดมน
เดี๋ยว รปภ. บอกไอ้พวกนี้มันทำอะไรกัน
เออ ทำอะไรกัน
จะดูดาวหรือเปล่า
ไม่มีดาวสักดวงอะ มีแต่เมฆ
มันเหมือนน้ำทะเลเลย
เออ ท้องฟ้าสวยมาก พอละ